สวัสดีครับผมบอสนะครับจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับทางผมก็เป็นตัวแทนจำหน่ายนาฬิกาแล้วก็รับซ่อมนาฬิกาของแท้นะครับวันนี้นะครับเราจะมาดู Tissot Chemin Des Tourelles กันอีกสักเรือนหนึ่งนะครับ มาในรูปแบบของ 42 มิลกันบ้างนะครับกับหน้าปัดสีงาช้างหรือว่าสีซีเปียผสมผสานกับหลักชั่วโมงที่เป็นสีทองนะครับเรือนนี้จัดว่าโคตรดีนะครับใครที่มีแนวโน้มว่าต้องการหรือว่ามามองหานาฬิกาแนวแบบวินเทจเก่าๆหน่อยนะครับและอยากได้ขนาดที่มันแบบ ไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับเรือนนี้คือเพื่อนๆต้องชอบแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในสเปคตัวเรือนกันก่อนนะครับ ก็ถ้าเกิดเราวัดเนี่ยก็ถ้า 42 มิลเขาจะหมายถึงในส่วนของตัวเรือนนะครับ เนี่ยนะครับ ตัวเรือนเนี่ยคือจะไม่รวมเม็ดมะยมนะครับเม็ดมะยมคือตรงนี้นะจะไม่รวมนะครับแล้วก็ความหนาของเรือนนี้นะครับจะอยู่เพียง 11.5 ซึ่งบางมากก็คือเอาจริงๆก็คือความหนาถ้าเทียบกับในไซส์ 39 มิลก็ไม่ต่างแต่เรือนเนี่ยมันจะดูกว้างกว่าเพราะ case size เขาใหญ่เวลาเรามองด้านข้างอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกมันบางกว่าปกติจริงๆแล้วมันก็คือความบางความหนามันเท่ากับตัว 39 เลยนะครับแล้วก็หูสายเนี่ยก็ใช้เบอร์ 22 เหมือนเดิมนะครับ 22 lug to lug ก็จะอยู่เท่านี้นะครับ นี่นะครับคือ case size 42 lug to lug ประมาณ 46 ยอมรับเลยว่ามันเหมือนกับไม่มี lug เลยอ่ะมันเหมือนกับไม่มีหูสายเลยนะครับเพราะว่าตัวเรือนเนี่ยมันก็กินไป 42 มิลแล้วเนาะแล้วพอมันตัวยื่นออกมาเนี่ยมันก็เพียงแค่นิดเดียวนะครับมันเลยทำให้เวลา เรามองด้านข้างเราเหมือนกับว่าตัวเรือนมันบางจริงๆแล้วมันก็อาจจะมีความรู้สึกแบบคิดไปเองนั่นแหละนะครับจริงๆมันก็ไม่ได้บางอะไรกว่าตัว 39 เลยนะครับ แล้วก็จุดเด่นของเรือนนี้นะครับคือคนที่รู้สึกว่าถนัดใส่ใน case size 38 39 40 แล้วรู้สึกว่าถ้าเป็น 42 เนี่ยเราไม่เคยใส่ได้สักทีหนึ่งนะครับเรือนนี้ผมบอกเลยว่าใส่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าหูสายถึงหูสายมันกระชับมากๆนะครับแล้วก็เรือนนี้นะครับจะมาพร้อมกับสายหนังที่ผมรู้สึกว่ามันเข้ากับตัวหน้าปัดตัวหน้าตาของเขาสุดๆนะครับสายของเขาเนี่ยจะมาในรูปแบบสีน้ำตาลแบบเหมือนหนังกลับอ่อนๆหน่อยนะครับแล้วก็ จะมีบาง moment นะครับที่เราจะรู้สึกว่ามันเหมือนแบบหนังขัดๆหน่อยนะครับแล้วก็เหมือนกับมันใส่มาแล้วนะครับจริงๆมันเป็นลักษณะของสายชุดนี้แหละนะครับแล้วก็ตัวตะเข็บเนี่ยเขาจะลงแบบเป็นสีเขียวนะครับก็ค่อนข้างที่จะดูไม่เหมือนใครแล้วก็ดูแหวกแนวดีนะครับแล้วก็มองดีๆก็รู้สึกว่ามันก็มีความเข้ากันเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไล่มาถึงตัวบานพับก็เป็นบานพับแบบปีกผีเสื้อนะครับก็มี feeling ที่หรูหราแน่นอนอยู่แล้วนะครับเอื้อมตาลงไปดูฝาหลังนะครับแบบเด่นสุดๆนะครับคมชัดมากๆนะครับกับตัวเรือนที่ดูเหมือนแบบมันกว้างขึ้นนะครับการเห็นลวดลายตัวเครื่องการโชว์กลไกที่เป็น Powermatic 80 นิวาครองเนี่ยก็ดูเนียนตามากกว่าเดิมนะครับ ก็ดูแล้วมีเสน่ห์เหลือๆเลยนะครับเรือนนี้ แล้วก็ตัวหูสายเนี่ยก็จะเป็นแบบquick release เหมือนกันนะครับ ใครที่รู้สึกว่าชอบสายหนังนะครับผมว่าเรือนนี้เป็นหนึ่งในสายหนังที่ผมรู้สึกว่า damage ค่อนข้างแรงมากสำหรับตัวผมนะ คือเราถ้าเกิดเรามองด้านข้างตัวเรือนเนี่ยเพื่อนๆรู้สึกเหมือนกันไหมครับว่ามันบาง แล้วก็ตัวกระจกเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีความโค้ง เป็น sapphire แบบโค้งก็ตาม แต่ก็มองยังไงมันก็บางอยู่ดีนะครับ ก็ถือว่าสวยมากๆ แล้วก็ดูดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ คือสีทองที่เขาทำตัวหลักในตำแหน่งหลักชั่วโมงต่างๆ ที่เขาจัดมาเนี่ยรวมทั้งชุดเข็มด้วยเนี่ย เอาจริงๆนะ มันไม่ได้ดูเป็นผู้ใหญ่หรือว่ามันไม่ได้ดูแก่อะไรเลยนะครับ มันมาพร้อมกับตัวคอนเซปต์ที่แบบออกแนววินเทจแบบทั้งตัวเรือนทั้งตัวสายแบบนี้ ผมรู้สึกได้เลยว่าเรือนนี้มันหล่อมากนะครับ ใครที่อยากได้นาฬิกาดูแบบเก่าๆ แต่ก็ยังมีเสน่ห์นะครับ ดูหรูหราด้วยอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าในสีนี้ใน case size นี้ดีมากๆนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นสรุป case size กับตัวเรือนแล้วก็ราคานะครับ ก็ ยอมรับเลยนะครับ หลากหลายสี แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งนะครับ ที่ผมจะกำลังทำอยู่ก็คือเป็นคลิป เป็น 39 มิลที่มาในรูปแบบสีแบบออกโทนเทาๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ แต่เรือนนี้ผมบอกเลยว่าเฮ้ย ถ้าเกิดเราเอามาอยู่บนข้อมือบน case size ที่แบบ ปกติเนี่ยใส่ไม่เกิน 40 โดยปกติถ้าเป็น case size 42 เมื่อไหร่เนี่ย คือคนข้อแขนเล็กอะเนาะ ถ้ามองถึง 42 ปุ๊บเนี่ย แน่นอนเลยคงจะคิดแบบเป็นแบบ สปอร์ตแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นเรือนนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นข้อยกเว้นนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเพื่อนลองดู นะครับ การใส่ก็จะเป็น1ห่วงตรงนี้นะ แล้วก็อีก1ห่วงก็ค่อยๆเอามาขยับเข้ามาใส่นะครับ อย่างนี้นะครับ ของผมเนี่ยจะเหลืออีก1รูนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ย แขนเล็กกว่านี้นะครับ เล็กกว่านี้จริงๆนะ ประมาณ 6 นิ้วหรือว่าเล็กกว่านี้และอยากใส่ในเคสไซส์ 42 เนี่ย ก็เพื่อนๆก็สามารถแจ้งทางร้านได้ให้เจาะรูเพิ่มได้นะครับ หรือเราอาจจะไปเจาะตาม บูธ Tissot ก็ได้นะครับ หรืออยากจะเจาะเองก็ได้นะครับ เพราะว่ารูเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเราเจาะเองบางทีมันไม่เนียนก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ารูเนี่ยมันจะอยู่ข้างใน เราจะไม่เห็นรูตอนเจาะนะครับ ไม่เห็นรูที่มันเจาะเพราะมันต้องใช้งานถูกไหมเราก็สามารถเจาะได้เองนะครับ อาจจะเจาะโดยใช้เครื่องมืออะไรของเราที่เรามีนี่แหละนะครับ ก็อันนี้จะเป็น feeling อยู่บนข้อมือ คือมันหล่อมาก บอกเลยคือมันดูดีมากๆนะครับ ดูแบบ ถ้าเด็กแบบว่าวัยรุ่นใส่ก็อาจจะดูมีความเป็นผู้ใหญ่นิดๆ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าเป็นแบบผู้ใหญ่เกินอะนะ แต่มันก็ออกดูแบบออกแบบใส่ออกงานได้ดีนะครับ แล้วก็การที่มันมีความเนียนของหน้าตา หน้าปัด การวางชุดวันที่นะครับ อยู่ในตำแหน่ง 6 นาฬิกาเนี่ย มันไม่แบบทำให้ตัวหน้าตาหรือว่าในตัวคอนเซปต์การอ่านค่าเวลาเนี่ยมันเพี้ยนไปนะครับ เรือนนี้จัดว่าเป็นหนึ่งใน Damage แรงจริงๆนะครับสำหรับเรือนนี้สำหรับผมนะ สวยมาก ถึงแม้ว่าหน้าตามัน clean ๆจะไม่มี Lumibrite หรือว่า Super-LumiNova อะไรต่างๆเงี้ยแต่ผมว่าเรือนนี้ไม่ได้เป็นประเด็นเลยเลยนะครับ คือมันเป็นนาฬิกาแนวนี้อยู่แล้วนะครับ อ๋อถ้าใครอยากได้แบบแนวแบบวินเทจนิดนึง แล้วก็อยากได้มี Lumibrite หรือว่า Super-LumiNova ด้วยเนี่ย หรือว่าการมองเวลาในที่มืดด้วยเนี่ยไปเล่น PRX เลยนะครับ หรือว่าอาจจะไป Gentleman เลยนะครับ Gentleman ออกแนวแบบ Luxury นิดหน่อยนะครับ จะไม่ได้แนววินเทจแบบจัดๆแบบเหมือนแบบ Chermeng นะครับ สวยมากๆนะครับ สวยมากๆ ยอมรับเลย สวยเกือบ คือแบบไม่มีสีไหนที่แบบว่าเราจะให้คะแนนน้อยเลยนะครับ กับในคอลเลคชัน Chermeng นี้นะ ยอมรับเลยว่าสวยทุกสีจริงๆ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่าชอบสีไหนนะครับ สีหนึ่งที่มาแรงนะครับ ที่ผมแนะนำก็คือในรูป case size 39 มิลในรูปแบบของหน้าปัดสีน้ำเงิน แล้วก็มากับสายหนัง เรือนที่ผมรีวิวไปแล้วนะเรือนนั้นก็แรงสวยมากตัวจริงสวยมาก ใครที่ต้องการนาฬิกาเล็กๆ ติดข้อมือแบบใส่เบาๆ สบายๆ แล้วก็ต้องการเหมือนนาฬิกาเก่าๆหน่อยโอ้เรือนนั้นสวยจริง ๆ นะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ตัวเครื่องตัวอะไรก็ยังไม่หนีไปไหนนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แตกต่างกันเพียงแค่ case size หน้าตาแล้วก็ขนาดตัวสายเท่านั้นเองนะครับ ก็ เอาใจคนแขนเล็กได้เหมือนกันนะครับสำหรับเรือนนี้เนาะแล้วก็อยากใส่นาฬิกาแบบใหญ่ๆหน่อยเพราะว่าอาจจะต้องการความที่แบบมองเวลาชัดๆ แล้วก็เด่นๆหน่อยเพราะว่า case size 42 ก็สามารถหยิบจับใส่ได้นะครับ ไม่ว่าจำเป็นต้องเป็นสปอร์ตอย่างเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมในรุ่นต่อไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่สนใจเรือนนี้ในแบบราคาพิเศษนะครับ เพื่อนๆก็เพิ่ม QR code ท้ายคลิปนะครับ แล้วก็ทักมาสอบถามผมได้เลยนะครับ ส่วนใครที่สนใจเรือนนี้แบบผ่อนชำระนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดทำรายการผ่าน Shopee ได้เหมือนกันนะครับ ก็วันนี้นะครับผมบอสนะครับจาก channel วิมลท่าแพฝากเรื่องนี้ไว้เท่านี้ดีกว่านะครับ และเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้คือแบบไม่ว่าจะเป็น Mido Tissot นะครับ Seiko เนาะรุ่นเยอะจริงๆนะครับรวมถึง Orient Star ด้วยนะครับ แค่ขายแค่ 3 4 5 แบรนด์นี่ผมบอกได้เลยว่า แต่ละวันก็แบบมึนมากๆนะครับในการทำคลิปนะครับ ก็ถ้ามีอะไรตรงไหนที่สามารถปรับปรุงได้นะครับ เพื่อนๆพิมพ์คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ หรือโทรมาได้เลยนะครับ ก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ